ดอกกุหลาบงา
สวัสดีค่ะตอนเช้ายายปอง
มงาม
ยายพาทำอะไรคะวันนี้ ชมดอกไม้เหรอคะ
โอ้ เบื้องดอกไม้
ปาด
ตื่นขึ้นเบื้องดอกไม้ก็จะมางามแท้โอ้ดอกกุหลาบต้นนี้มันมาอยู่น้ำกันกับกล้วยไม้โอ้
สวยไหมคะทุกคน
สวยจังเลย
ดอกกล้วยไม้
อันนี้ก็เขาเอิญบอลยังก่อนมีกับเขาด้วยนะคะมีกับเขาด้วย <laughs>
บอน
เบื้องต้นไม้ก็งามค่ะตื่นขึ้นกับมาเบื้องต้นไม้เนี่ยอันนี้ก็มีกับเขาด้วยโอ้ยนี่ก็งามค่ะ
นี่ต้นอย่างเนี้ยย่ายขึ้นหลายแท้
จักหยังจื้อซื้อบ่ได้
อันนี้บอลอะไรนะนี่
บอลกระดาษ
โอ้ย แมนอยู่บอก
<laughs> บอกเขาเข้าไปโหลดได้เลยดิ
บอล บอลเงิน
จำซื้อบ่ได้อันนี้ก็งามโอ้ย
เพราะว่าเขาให้มาก็เลยจำชื่อไม่ได้
อันนี้ก็สนีจันแดงนี่สนีจันแดง
โอ้
มันก็สิติดค่ะ
ยายปองนำเสนอ อืม
อันนี้จันแด
บรรยากาศตอนเช้า
ง อันนี้ก็สวยนี่ก็สวยค่ะ
ก่อนจะออกไปสวนมาชมดอกไม้ยายปองก่อนนะคะ
นี่ก็สวยค่ะอันนี้ก็ดอกอีหยังกับบ่ฮู้คือกันนี่ <laughs> เพิ่นให้มาค่ะ <laughs> งามได้นี่หลายสีพร้อมนี่สวยค่ะสวย
อืม
อืม
น้องยังไม่ตื่นเลยลูก
อะโออะโอยังไม่ตื่นค่ะ
อืม ใครมาแต่เช้ายังตายแล้วฟ้าใส
น้องยังไม่ตื่นค่ะ
หัวฟูมาเลย
พี่
น้องยังไม่ตื่นเลยลูก
พรีเซนเตอร์มาค่ะ
นี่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 อันนี้อะไรนะเนี่ย
อันนี้เขาเอิ่น
มันแตกยอดออกอีกแล้วนะ
ฮกหลง
อืม
แม่ฮกหลงมีกับเขาด้วยนะคะอันเนี้ยกำลังแท่งหลอดขึ้นมาละค่ะอืมสวยค่ะ
สวยงาม มีอย่างอีกยายนำเสนอ
โอ้ยจักต้นหยังค่ะจื้อซื้อบ่ได้ค่ะ <laughs> มีแต่สวยๆค่ะนี่ก็สวยอันนี้มันคนละอันคนละพัดค่ะมันคนละสีอันนี้สีชมพูอ่อนนี่นี่สีสีชมพูเข้มสวยมากเลยสวยมากเลยค่ะนี่ชอบมากอันนี้เขาเอิ้นหยังก็โอ้นับตังค์เหรอ
ไม่ใช่ ช้อนเงินช้อนทอง
อืมช้อนเงินช้อนทองค่ะนะอันนี้กวนกวนอิมด่างเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ เออไผ่ไผ่เงินไผ่เงิน
สวย ให้เงินสวยมากค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้ก็ซื้อหยังกับพวกเธอคือกัน <laughs> ก็สวย
ยายปองกำลังไลฟ์สด
<laughs> ไล่สดก็ฟ้าใส
เพิ่นอัน ให้อัน
นี่นี่
ไล่สดผ้ามึงดอกไม้ยาย
อันนี้มาอันนี้ส้มจี๊ด
ต้นส้มกำลังสุก
ส้มจี๊ดกำลังสุกค่ะ กำลังสุกค่ะ
มีจักหน่วยสามหน่วย
โอ้หน่วยสุกอันนี้กำลังเป็นหน่วยหลายเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องต้องดูทุกวันนะคะ เพราะว่า
เพราะว่า
บ้งมันสีไม่กินโตหนอนมันสีไม่กิน
หนอนมันกินยอด
หนอนมันสีมากัดยอดค่ะ ต้องดูแลทุกวัน
โอเค
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
บ่ฮู้จำบ่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
อันนี้เงินเงินไหลนองทองไหลมา อะไร อันนี้ก็สวยค่ะ
กุหลาบหิน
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 อันนี้ก็สวยค่ะ
สดชื่นไหมคะฟ้าใส สดชื่นบ่ลูกยามมื้อเช้า <laughs> แกง
อันนี้คือ
มีหยังอีก
อันนี้ หอกสุลต่าน
อือ
หรือว่างาช้าง
งาช้าง
หรือว่างาช้าง อันนี้เป็นดอกแล้วค่ะ
หน้าหนาวไอ้ดอกงาช้างเขาสิขึ้นเป็นยาม
นี่ จ้า
นี่กำลังออกดอก
อันนี้ก็สวยโอ้ตัวนี้ก็เป็นดอกอีก โศกโศกโศกเป็นว่าส่งมันส่งมัน
ดอกมัน
ต้นง่าสร้างออกดอก อันนี้
ดูดอกกุหลาบหิน นี่คืองามแท้
อืมนั่นแหละกำลังงาม
อืมสวย
อันนี้ก็ต้นยังก็โอ
หน้าหนาวดอกไม้มันสิงามค่ะ
อันนี้ต้นยังก็โอ
โชคเก้าชั้นเหรอ อันนี้อะไร ออกดอกอีกไป กวักมรกต
กวักมรกตค่ะ
ก็อันนี้ก็ออกแล้ว
เออ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว
โอ
งาช้างออกดอก
้
อันนั้นก็ออก
สวยมากเลย
ที่บางนั้น
เพราะว่ายามหนาวนี่ ดอกไม้หมู่นี้มันสิออกดอก
งาช้าง สวยมากค่ะ หรือว่าหอกสุลต่าน
นี่นะคะ
อันนี้คือโป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนดอกใหญ่มากเลย
โป๊ยเซียนหน้าบ้านสวยมากค่ะ
ดอกอย่างใหญ่เลย
อ่ะโอ้เดี๋ยวที่สวยมากเลยค่ะ
อืม
ดอกไม้นั่นก็ดอก สวย
บรรยากาศตอนเช้า อยู่สวนดอกไม้ ก่อนที่ยายจะออกไปสวน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
โอเค
นี่ก็สวยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ